หัวข้อต่อมานะครับในบทนี้หัวข้อที่หกครับคือการหารพหุนามนะครับ การหารพหุนามนะครับเอกนามหรือพหุนามที่เป็นตัวหารต้องไม่เป็นศูนย์นะครับอันนี้สมบัตินี้เหมือนกับจำนวนเต็มเลยถูกไหมครับการหารจำนวนเต็มเช่นเราจะบอกว่าเอาสาม หารศูนย์อย่างเงี้ย ไม่ได้ถูกไหมครับเราไม่นิยามในทางคณิตศาสตร์นะครับไม่นิยาม ดังนั้นการหารอย่างนี้เนี่ย จึงใช้ไม่ได้ พหุนามก็เหมือนกับตัวเลขเหมือนกับจำนวนเต็มนะครับตัวหารจะต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ อ่ะอันนี้เรียกว่าตัวหารถูกไหมครับตัวหาร อันนี้เรียกว่าตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งหารด้วยตัวหารนะครับหรืออีกอีกอย่างหนึ่งครับสามหารด้วยศูนย์อาจจะเขียนอย่างนี้ครับตัวตั้งหารด้วยตัวหารเขียนในรูปเศษส่วนเศษก็คือตัวตั้งนะครับเศษคือตัวตั้ง ส่วนก็คือตัวหารนะครับ แต่ทีนี้อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เช่นกันเพราะว่าหารด้วยศูนย์เราจะไม่นิยาม การหารพหุนาม เอกนามหรือพหุนามที่เป็นตัวหารต้องไม่เป็นศูนย์นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับ อ่ะ ก็อย่างแรกครับเราจะมาดูการหารเอกนามด้วยเอกนามนะครับ การหารเอกนามด้วยเอกนามทำยังไงครับคือ เราก็เอาค่าคงตัวในเอกนามมาหารกัน นะครับแล้วค่อยนำตัวแปรในแต่ละเอกนามมาหารกันโดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะครับ หลักการก็เหมือนการคูณแหละครับ ค่าคงตัวหารกับค่าคงตัว ตัวแปรหารกับตัวแปรนะครับทีนี้ตัวแปรเราจะใช้สมบัติที่บอกว่าหนึ่งส่วน a กำลัง n เท่ากับ a กำลังลบ n นะครับ หรือใช้สมบัตินี้ก็ได้นะครับที่บอกว่า a กำลัง m หาร a กำลัง n นะครับได้เป็น a กำลัง m ลบ n นะครับสมบัตินี้ก็ใช้ได้ นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าฐานฐานของเลขชี้กำลังเนี่ยเป็นฐานเดียวกันนะครับแล้วเอามาหารกันอยู่เนี่ยเราก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยนะครับ a กำลัง m หาร a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n นะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างแรกบอกว่า x กำลังหกหาร x กำลังสามนะครับอ่าเราก็ดูครับ x กำลังหกหาร x กำลังสามมีฐานเป็นตัวแปร x เหมือนกันถูกไหมครับ ดังนั้นเมื่อฐานเป็นตัวแปร x เหมือนกันก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยนะครับเป็น x กำลังหกลบสามก็คือ x กำลังสามนะครับ หรือใครจะมองอย่างนี้ก็ได้ครับมองในรูปเศษส่วนก็ได้ x กำลังหกนี่เป็นตัวตั้ง ถูกไหมครับ x กำลังหกเป็นตัวตั้ง x กำลังสามนี่เป็นตัวหาร ดังนั้น x กำลังหกหาร x กำลังสาม นะครับ สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เป็น x กำลังหกหารด้วย x กำลังสาม ทีนี้เราก็มอง x กำลังสามนะครับ บอกว่าหนึ่งส่วน a กำลัง n เนี่ยเท่ากับ a กำลังลบ n นะครับ หนึ่งส่วน a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง a ลบ n ดังนั้นหนึ่งส่วน x กำลังสามก็คือ x กำลังลบสามก็จะเป็น x กำลังหก คูณอยู่กับ x กำลังลบสาม ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันครับหกบวกด้วยลบสามนะครับ ก็เป็นสามเหมือนกัน นะครับ เห็นว่าทั้งสองวิธีก็เหมือนกันนะครับ แต่วิธีบนก็น่าจะง่ายกว่านะครับ นั้น หลังจากนี้ก็จะพยายามใช้วิธีบน นะครับ อ่าตัวอย่างถัดมาครับ สี่ x กำลังสี่ y กำลังสองหารด้วย สอง x กำลังสอง y นะครับ อ่าแล้วก็ทำยังไงครับ เอาตัวตัวค่าคงที่หารกับค่าคงที่ถูกไหมครับ ก็กลายเป็น สี่ หารด้วยสองนะครับ แล้วคูณกับตัวแปรหารตัวแปรครับ เป็น x กำลังสี่หาร x กำลังสองตัวแปรเดียวกัน ก็หารกับตัวแปรเดียวกันนะครับ แล้วคูณด้วย y กำลังสองหารด้วย y นะครับ สี่หารด้วยสองเป็นสองนะครับ x กำลังสี่หาร x กำลังสองนะครับ ฐานเหมือนกันนะครับ ฐานเป็น x เหมือนกัน ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับสี่ลบสองเป็นสองนะครับ นี้ y ครับ y กำลังสองหาร y นะครับ ฐานเป็น y เหมือนกัน ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ ก็เป็นสองลบด้วยหนึ่งถูกไหมไม่เขียนก็คือหนึ่ง สองลบหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ ก็ตอบเท่านี้เลยครับ สอง x กำลังสอง y นะครับ อ่า สรุปนะครับ เอา ค่าคงตัว เอาค่าคงที่มาหารกันเอง เอาตัวแปรเดียวกันมาหารกันนะครับ เอาตัวแปรเดียวกันมาหารกัน อ่า ดูตัวอย่างข้อถัดมาครับ ยี่สิบเจ็ด p กำลังห้า q กำลังสี่หารด้วยลบเก้า p กำลังสอง q กำลังสามอ่าเราก็จะเอา ตัวค่าคงที่มาหารกันเองถูกไหมครับยี่สิบเจ็ด หารด้วยลบเก้านะครับ ถูกไหมครับอันนี้ค่าคงที่เป็นยี่สิบเจ็ดอันนี้ค่าคงที่เป็นลบเก้างั้นครับก็คูณด้วยต่อมาครับเอา p บ้างตัวแปร p มาหารกันครับเป็น p กำลังห้า หารกับ p กำลัง สองนะครับอันนี้ p กำลังห้าอันนี้ p กำลังสองนะครับแล้วก็คูณด้วยตัวแปร q บ้างครับเป็น q กำลังสี่หารกับ q กำลังสามนะครับ ยี่สิบเจ็ดหารด้วยลบเก้าครับ ยี่สิบเจ็ดหารเก้าเป็นสามถูกไหมครับมีลบอยู่นั้นยี่สิบเจ็ดหารด้วยลบเก้าคือลบสามนะครับ p กำลังห้าหาร p กำลังสองครับฐานเป็น p เหมือนกันนะฐานเป็น p เหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับห้าลบสองเป็นสามนั้นได้เป็นลบสาม p กำลังสาม q กำลังสี่หาร q กำลังสามครับฐานเป็น q เหมือนกันนะครับนั้นเอาเลขชี้กำลังมาลบกันครับเป็นสี่ลบสาม สี่ลบสามเป็นหนึ่งก็ตอบเลยครับเป็นลบสาม p กำลังสาม q นะครับ ถ้าเราลองพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างตัวตั้งตัวหารและผลหารนะครับเราจะพบว่าตัวตั้งตัวหารและผลหารจะมีความสัมพันธ์กันดังนี้ครับในกรอบนี้ก็คือตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหาร นะครับ อ่า ลองย้อนไปตรวจสอบในตัวอย่างที่ผ่านๆมากันนะครับ อ่าตัวลองตรวจสอบในตัวอย่างนี้ครับ ตัวอย่างเมื่อกี้นี้เลย ความสัมพันธ์บอกว่าตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารนะครับอันไหนคือตัวตั้งก่อนตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายหารถูกไหมครับอันนี้คือตัวตั้ง ตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารก็จะเป็นตัวหารนะครับเรียกว่าตัวหาร และผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คืออันนี้ครับจะเรียกว่าผลหาร นะครับผลหาร อ่า ทีนี้ ความสัมพันธ์บอกว่า ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหารนะครับอ่าลองเขียนดูครับ จากความสัมพันธ์ที่บอกว่า ตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณกับผลหาร เราจะลองตรวจสอบกันครับตัวตั้งในข้อนี้คือ ยี่สิบเจ็ด p กำลัง ห้า q กำลัง สี่อ่ะก็เขียนมา ยี่สิบเจ็ด p กำลัง ห้า q กำลัง สี่ จะเท่ากับตัวหารคือลบเก้า p กำลัง สอง q กำลัง สาม ครับ คูณกับผลหารคือลบสาม p กำลัง สาม q จริงหรือไม่อ่าลบสาม p กำลัง สาม q ก็ตรวจสอบดูครับอันนี้เป็นการคูณระหว่างเอกนามกับเอกนามถูกไหมครับเมื่อเอาเอกนามคูณกับเอกนามแล้วก็เอาค่าคงที่คูณกัน ลบเก้าคูณกับลบสามลบเจอลบเป็นบวกไปถูกไหมครับเก้าคูณกับสามเป็นยี่สิบเจ็ดก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับ p p กำลังสองคูณกับ p กำลังสามถูกไหมครับตัวแปรเดียวกันคูณกันก็ได้เป็น p กำลังสองบวกสามก็คือ p กำลังห้านะครับเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน q บ้างครับ q กำลังสามคูณกับ q ครับ ก็ได้เป็น q กำลังสามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ นะครับ ก็สังเกตเห็นนะครับว่ามันเท่ากันจริงๆครับตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารอ่ะหรือเราลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งย้อนกลับไปอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ตัวอย่างที่บอกว่า สี่ x กำลัง สี่ y กำลังสองหารด้วย สอง x กำลัง สอง y อันนี้เป็นตัวตั้งถูกไหมครับเป็นตัวตั้ง อยู่หน้าเครื่องหมายหารอันนี้อยู่หลังเครื่องหมายหารก็จะเป็นตัวหาร นะครับแล้วผลลัพธ์ของการหารอันนี้ก็คือเรียกว่าผลหารนะครับ อ่ะเราก็ดูจากความสัมพันธ์นี้ครับตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหาร นะครับ อ่าก็ลองดูครับ ตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณกับผลหาร ตัวตั้งคืออะไรครับข้อนี้ สี่ x กำลัง สี่ y กำลังสองนะครับ สี่ x กำลัง สี่ y กำลังสองจะเท่ากับตัวหารคือ สอง x กำลัง สอง y คูณกับผลหารคือ สอง x กำลัง สอง y จริงหรือเปล่าอ่ะคูณกับผลหารครับคือ สอง x กำลัง สอง y นะครับก็ดูครับเราก็เอาเป็นการคูณเอกนามกับเอกนามถูกไหมครับเราก็เอาตัวแปรเอ้ยโทษครับตัวค่าคงที่มาคูณกันครับสองคูณกับสองเป็นสี่จากนั้นเอาตัวแปรเดียวกันคูณกันครับ x กำลังสองคูณกับ x กำลังสองได้เป็น x กำลังสองบวกสองก็คือ x กำลังสี่ นะครับ ตัวแปร y นะครับ y คูณกับ y เป็น y กำลังสองจะเห็นว่ามีค่าเท่ากันจริงๆนะครับดังนั้นความสัมพันธ์นี้จึงเป็นจริงนะครับหมายว่าตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณด้วยผลหารนะครับซึ่งเราสามารถใช้ความสัมพันธ์นี้ไปแก้โจทย์บางข้อได้เช่น โจทย์บางข้อเนี่ย อาจจะให้ ตัวหารก็ให้ผลหารมาแต่ถามหาตัวตั้ง ของการหารนะครับเราก็เอาตัวหารกับผลหารมาคูณกันก็จะได้ตัวตั้งนั่นเองเดี๋ยวลองไปดูแบบฝึกหัดกันนะครับ
สู้ๆนะคะ พยายามต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ